สวัสดีค่ะ เพื่อนๆกำลังอยู่กับวไล รักษ์พรรณไม้นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จัก ว่าน แก้วหน้าม้าโบราณ หรือ เรารู้จักทั่วๆไปในนามของอะโลคาเซียนะคะ อยู่ในตระกูลอะโลคาเซีย สูโด แซนเดอเรียนานะคะ หรือคนไทยเรารู้จักในนามว่าแก้วหน้าม้าโบราณค่ะ ลักษณะใบ คือ ใบใหญ่ ขอบใบหยักนะคะ นี่หูลึก หูใบลึกมาก ปลายแหลมค่ะ ขอบใบหยักๆนะคะ แล้วก็ สวยงามที่สุดคือเส้น กลางใบนะคะ เส้นกระดูกใบเขา สีเด่นชัดมากค่ะ สีเขียวอมขาว สวยงามมาก เส้นใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็ ลักษณะใบที่ใหญ่ของเขา จึงเป็นที่นิยมปลูก กันมากค่ะ เพราะว่า สามารถประดับไว้ในสวน จะสวยเด่นมองเห็นแต่ไกลเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ บอกลักษณะของเขาคร่าวๆคือก้านใบ สีเขียว เขียวอ่อนๆนะคะ แล้วก็ลายค่ะ เป็นเกล็ดลายไปทั้งก้านเลยนะคะ นี่เลยเป็นที่มาของชื่อ แก้วหน้าม้า ก้านลายนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่สวยงามมากเลยค่ะ ความสวยงามของเขา แต่ถ้าปลูกไม่ถูกที่ไม่ถูกทางก็จะไม่ได้สวยงามอย่างนี้นะคะ ก็จะตายไปในที่สุดเลยล่ะค่ะ เราจะมาบอกเคล็ดลับในการปลูก แก้วหน้าม้า ก้านลายหรืออะโลคาเซียสูโดแซนเดอเรียนานี้นะคะ ว่า จะปลูกอย่างไรและใช้ดินแบบไหน ถึงจะได้สวยงามเหมือนที่สวนของเราปลูกนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ลืมบอกไปอีกลักษณะหนึ่งคือใต้ใบของเขาจะสีม่วงๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เนี่ยใต้ใบออกสีม่วงๆ เส้นกระดูกชัดเจนมากเลยค่ะ สวย ลักษณะดินที่ใช้ปลูกคือดินทั่วๆไปเลยค่ะ เน้น โปร่ง น้ำไหลสะดวก น้ำไหลผ่านสะดวก และก็ ไม่แฉะมากเกินไปนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เราจะเก็บ พวกใบไม้แห้งดอกไม้แห้งมาทิ้งไว้ใต้โคนเขาไว้เนี่ยโปะไว้คือเขาชอบความ ชุ่มชื้นค่ะแต่ไม่ได้ชอบแฉะนะคะลักษณะคล้ายกับการปลูกบอนเลยค่ะดินของเขาแต่ว่าสามารถใช้ดินปลูกได้เยอะกว่าปลูกบอนนะคะเพราะว่า เป็น ลักษณะนิสัยเดิมๆของเขาภูมิประเทศที่เขาอยู่ก็คือ พื้นดินทั่วๆไปเลยค่ะแต่ถ้าเรามาใส่กระถางเราก็ จะเน้น ในดินที่โปร่งๆน้ำไหลสะดวกนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งหลังจากเราปลูกด้วยดิน ผสม ที่สวนเราปลูกคือเราใช้ดินผสมกับแกลบหมักนะคะแกลบหมักมูลวัวแล้วก็ดินร่วน แล้วก็รองก้นด้วย รองก้นสุดก้นแรกๆเลยด้วยมะพร้าวสับนะคะแล้วก็ดิน ที่ผสมด้วยแกลบหมักคลุกเคล้าเข้าด้วยกันแล้วก็ปลูกเลยค่ะปลูกง่ายมากแต่มันมี ข้อพิเศษอย่างหนึ่งสำหรับต้นนี้คือเขาชอบอยู่ แดดร่มรำไรค่ะนี่เลยเราต้องเอามาตั้งไว้ ใต้ต้นไม้แบบนี้นะคะซึ่งแดดก็จะส่งมาลำไรนะคะ เขาจะชอบมากสีเขาจะเขียวสด ชัดเจนมากแล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะถ้าเราเอาไปไว้ที่ร่มกว่านี้ เขาก็ชอบเหมือนกันแต่ถ้าว่าเขาจะอ่อนแอนะคะ กิ่งก้านเขาจะใบเขาจะไม่หนาแบบนี้อันนี้เรามาถูก คือกลางแจ้งเลยใต้ร่มไม้ นอกข้างนอกเลยค่ะแต่ว่าอยู่ใต้ต้นไม้ทีหนึ่งนะคะเขาจะแข็งแรงมาก นี่ค่ะ ลักษณะและการปลูกควรเอาไว้ใต้ร่มไม้แบบนี้นะคะเขาจะสวยงามและก็ แตกหน่อดีมากเลยค่ะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะเขามีลูก เยอะแยะมากเลยเนี่ย ที่มองเห็นอยู่ตอนนี้ก็มี3ลูกแล้วนะคะ3ต้น คือลักษณะของเขาถ้า อายุเขาได้พร้อมที่จะ ขยายพันธุ์เขาจะมี ขยายพันธุ์ด้วย เป็นหัวเล็กๆนะคะเขาเรียกว่า เป็นลูกๆนะคะ ลูกบอนนะคะเป็นหัวเล็กๆเป็นเม็ดๆนะคะ นี่แหละมันจะกระจายออกไปตามรากเขานะคะรากไปตรงไหนถ้าเม็ดบอน เขาเรียกเม็ดเป็นหัวลูกบอนนะคะไปตรงไหนก็จะเกิดตรงนั้นเลยค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมนี่ต้นเขาอยู่ตรงนี้แต่ว่ารากเข้าไปทางโน้นแล้วก็ไปมีเม็ด มีลูกเขา อยู่ทางโน้นเขาก็เกิดค่ะเห็นไหมคะ ปลูกง่ายค่ะ เราไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยนะคะตั้งแต่ปลูกมา รดน้ำอย่างเดียวค่ะเขาชอบความชุ่มชื้นชอบน้ำมากแต่ว่าไม่ได้ชอบน้ำขังนะคะชอบน้ำแต่ไม่ได้ให้ขัง คือเขาจะสวยงามอย่างนี้เลยค่ะ นี่คือวิธีปลูก อะโลคาเซียสูโดแซนเดอเรียนาหรือว่านแก้วหน้าม้า โบราณของเรานะคะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปต่อๆไป ขอบคุณสำหรับการติดตามและเข้าชมค่ะสวัสดีค่ะ